รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะกับรายการ
กับรายการ เคดี
เค ดี News
News วันนี้พวกเรามีข้อมูลข่าวสารของโรงเรียนบ้านควนดินมานำเสนอค่ะ
ก่อนที่จะไปชมข่าวสารของเราในวันนี้นั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะคะ
วันนี้เรามีข่าวสารอะไรมานำเสนอคะ
ข่าวสารเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมในฐานการเรียนรู้สู่อาชีพ กิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ ไปเลย
มีแนวคิดที่จะพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ครบทุกด้าน โดยได้ประชุมคณะครูเพื่อหาแนวทางในการที่จะพัฒนานักเรียน จึงมีข้อสรุปให้จัดฐานการเรียนรู้สู่อาชีพขึ้น โดยโรงเรียนได้จัดเตรียมสถานที่เพื่อให้คุณครูและนักเรียนได้จัดกิจกรรมร่วมกัน
จุดเน้นของกิจกรรม จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ ให้นักเรียนปฏิบัติ และเป็นกิจกรรมที่มีความหลากหลาย ที่ช่วยเพิ่มพูนทักษะการคิดวิเคราะห์
วิดีโอวิดีโอ วิดีโอ
ความมีน้ำใจต่อกัน การทำงานเป็นทีม และเป็นกิจกรรมที่กระตุ้นให้นักเรียนได้ค้นหาศักยภาพ
ว้าว
และความชอบของตนเอง โดยมีความเชื่อว่า
มีอะไรบ้างโอ้โห
เด็กทุกคนมีความพิเศษ
อ่ะอ่ะ
มีความสามารถในแบบฉบับของตนเอง
ใครอธิบายได้ อ่ะ
วัตถุประสงค์ของกิจกรรมในครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนรู้ สอง เพื่อให้นักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ พัฒนาตนเองตามความสนใจและความถนัด อย่างเต็มที่ตามศักยภาพ สาม เพื่อให้พ่อแม่ ผู้ปกครอง และผู้เกี่ยวข้องที่มีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้ และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม เอ๊ะ แต่ละชั้นทำอะไรกันบ้างนะ
ถ้าอยากจะรู้ เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยไหมคะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
Mana? Rasa beno tu. Rasa dah dah. Dah. One, one nol.
Empat kali, lima kali lagi buat lagi.
<laughs>
Mak, dia kuih mak. Kali buat sikit-sikit tu masuk.
Hmm.
Cukai dah.
<laughs>